มาแล้วนะครับกับเซตคู่ combo นะดาบสายฟ้าแล้วก็ทารอนนะสีแดงบวกสีน้ำเงินนะครับก็จะเป็นเซตที่ตีโคตรไวแล้วก็ damage เนี่ย รีดออกได้ไวมากๆนะเรียกได้ว่าล็อกปุ๊บเนี่ยตีได้ไม่นานนะครับคือสามารถปิด damage ได้เลยนะใน rank 163 ดาวนะ62นะประมาณนี้นะก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามนะเป็นกำลังใจด้วยครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปลุยเลยครับ
มาแล้วพ่อมด Clever Pay ครั้งแรกในงาน Thailand Game Show 2025 ในธีมโลกแห่งเวทมนต์ ที่พร้อมเสกรางวัลมากมายให้กับทุกคน มูลค่ามากกว่า 100,000 บาท และยังมีกิจกรรมสุด Exclusive ที่จะได้ใกล้ชิดแม่มดสุดสวย และสตรีมเมอร์ที่จะมาเซอร์ไพรส์และ service ให้ตลอดงาน อย่าลืมมาพบกับเราในงาน Thailand Game Show 2025 ที่บูธ G2 ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่ 17-19 ตุลาคมนี้นะคะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้อง Clever Pay
ใครกำลังมองหา RoV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 มี ID ให้เลือกเยอะ skin rare เพียบ การันตีผู้ติดตามกว่า 200,000 คน ชื่อเพจใต้คลิปครับผม เซตดาบคู่นะก็บอกเลยว่า damage อ่ะมันก็จะออกเร็วมากๆนะครับในการแบบ combo คู่เซตนะทารอนและก็ดาบสายฟ้านะครับซึ่งดาบสายฟ้าก็จะเป็นการแบบ ตีนะ3ทีก็จะช็อต1ทีครับก็บอกเลยว่า เหมาะกับโอเมนมากๆนะซึ่งเกมนี้ผมก็จะจับคู่กันนะและก็จะไม่ได้ออกเป็นค้อนนะหรือว่า Frost Hammer นะครับ เพราะว่ามันก็อาจจะบางไปนะตามที่ผมบอกไปนะเกมนี้เราเป็นการเจอที่ค่อนข้างยากนะครับในการเจอฟลอเรนติโนนะครับใน rank 165 ดาว เรียบร้อยครับโอ้โห เปิดเกมมานี่คือเรียกได้ว่าโดนเซอร์ไพรส์เลยนะ ไอ้เพื่อนตัด wave บนอย่างนี้ได้เนี่ย โอ้โห เอาดีไอ้ดึงสองครับสวยเลยช็อตนี้โหแต่ว่าโดนลำจิ้มนิดนึงอ่ะผมจะร่วงแล้วอ่ะ ยังไงผมว่าได้สองนะอย่างเงี้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห มีคนจะ flicker มาเอาผมนะ <laughs> โอ้เจอนักแข่งว่ะอย่างเงี้ยคือเขาแบบ เล่นผมสองต่อเลยนะในการแบบดักพุ่มลึกอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรครับถือว่า ถ้าเขา gank ผมไม่ได้ก็โดนเองอ่ะ <laughs> คือเจองานยากฟลอเรนติโนไม่พอนะครับก็โดน gank จากโรมมิ่งอีกนะครับ บอกเลยว่า patch เนี้ยน่ากลัวจริงนะในตำแหน่ง offlane นะครับบอกเลยว่า เป็นเลนที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยและก็ลำบากนิดนึงครับถ้าเพื่อน ไม่ได้มา gank หรือว่ามาช่วยนะแต่ดีที่แบบช็อตเมื่อกี้ คือเพื่อนฟาร์มจบพอดีเว้ย แล้วคือเซนเทียเกมเนี้ยฟาร์มจบที่ผมนะช็อตนี้เราไม่เล่นนะเพราะว่าเพื่อนอยู่ไกลนะครับ คือโอเมนอ่ะถ้าจังหวะไม่ค่อยดีผมแนะนำไม่ต้องเล่นนะเพราะว่าเป็นตัวที่ต้นเกมอ่ะบางมากๆยังไม่ได้เก่งมากครับ จะไปเก่งตรงที่ช่วง late game นะช่วงที่ได้ดาบเดินมิเชอร์ได้ลด cooldown อะไรประมาณนั้นนะโอเมนเนี่ยก็จะเริ่มเฉิดฉายแล้วนะต้นเกมอ่ะแนะนำนะจังหวะไม่ชัวร์เนี่ยเราถอยก่อนดีกว่านะ โอเค กด rank ตึงมันก็ยิ่งแบบทำให้เราเนี่ย ค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวนะ อาจจะแบบไม่ได้ เล่นเยอะอะไรขนาดนั้นนะ ถึงแม้ว่าจะเป็น rank ก็จริงนะครับ ปกติ rank มันก็แบบเน้นบวกสนุกนะ แต่ว่าถ้าแบบ rank สูงขึ้นอ่ะมันก็จะ เน้น macro นะครับ เน้นจังหวะ เน้นแบบ ความชัวร์นะเป็นหลักเนี่ย ประมาณนี้ แค่เดี๋ยวผมฟาร์มช่วยเซเทียนะ เอาง่ายก็พูดตรงๆคือมาดูดป่าเนี่ย <laughs> เพราะว่าผมก็โดนทำเลนเยอะนะ แบบก็ต้อง อาศัยในการแบบ จอยกับ jungle อะไรเงี้ย ถ้า mage gank ล่างเงี้ย เพื่อนก็จะได้ wave กลางนะก็คือจะรวยมากนะครับ ในการที่จะแบบ gank หรือว่าจะเล่นในจังหวะแยกดันได้ครับ ที่จะรวยพอที่จะสามารถไปกดดัน offlane ฝั่งตรงข้ามได้ครับ ยังไงครับ warp ลงกลางนะ ข้างล่างโดนตามติดนะ ผมน่าซ้อนทันตรงนี้ได้ครับโอเค เอ้ยเจอ mage เอาเรียบร้อยครับอย่างงี้มี ulti หรือเปล่า ไม่มีบอกเลยว่าช็อตนี้เราเก็บได้2ครับ เพนนี้ถือว่าเราลงมาเติม fight ได้สวยนะครับ มันเป็นจังหวะที่เขาไล่ roam เราพอดีนะ มันเป็นจังหวะที่ผมอ่านล่วงหน้านะ จริงๆอ่ะ ผมคิดว่าจะเอ้ย ulti ไม่โดนแล้ว จะ warp ลงล่างนะ แต่ว่าเมื่อกี้เพื่อนออกซ้ายนะผมก็เลย warp ลงกลางนะครับ ก็จะเป็นอาการอ่านจังหวะที่มาซ้อนเพื่อนได้ทันเวลาพอดีนะครับ ได้ครับได้อยู่ ถือว่าการเงินเราก็ไม่แตกต่างกับฟลอเรนติโนมากนะ ทุกคนคิดเอาว่าทำไมอ่ะผมถึงไม่กดตัวนอก meta นะใน rank สูงครับ คือบอกเลยว่าเหนื่อยมากนะ แต่ถ้าถามผมตอนนี้นะ ความรู้สึกอ่ะคือ Omen อ่ะผมให้เป็นตัวนอก meta นะ คือไม่ได้เก่งนะ ไม่ได้เก่งเลยนะครับ คือเป็นตัวที่แบบ ต้องใช้ของจริงอ่ะในการเล่นนะ ไม่งั้นคือลำบากมากครับ เอาตรงถ้าโดนกดต้นเกมอ่ะบอกเลยว่า เหนื่อยจัดๆนะ ในการที่จะฟาร์มนะฟื้นฟูขึ้นมาได้ อะไรแบบนี้อย่างหนึ่งเป็นตัวที่ขาตุยด้วยครับ โอเค ช็อตนี้เพื่อนได้ล่างแล้ว ผมว่าเพื่อนไป switch lane เล่นบนไหมเฮ้ยผมล็อกเล่นได้เนี่ยเพื่อน โฟกัสไปที่ carry ครับล็อกโดนด้วยอย่างนี้บอกเลยว่าวีไปก่อนเลยคนแรกครับทางหลังไวไงครับผมยังเล่นได้นะตรงนี้ครับได้ทารอนมาแล้วนะบอกเลยว่าตีแทงได้อย่างไม่ยากครับ ยังไงฮะดึง skill หนึ่งอีกทีตีครับเรียบร้อยนะปีนี้เราเล่นได้สวยอีกแล้วครับ ได้มา2 score kill ตรงนี้ครับ เรียกได้ว่าดักสวยนะก็ flick ล็อกได้เลยนะครับ คือ roam เขายืนห่าง carry มากนะผมก็เลยแบบกล้าเล่นเลยนะเมื่อกี้ ได้ทารอนปุ๊บเนี่ยก็บอกเลยว่าก็เริ่มโหดแล้วนะ Omen อะเริ่มโหดแล้วนะ ข้างล่างว่าไง จะ carry แต่ผมไม่มีอะไรแล้วอะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ใช้ตรงกลางไปหมดแล้ว <laughs> มาเสียดายครับตรงนี้ switch lane ไม่ทันนะก็ทำให้เราเสีย มีทำทรงยีนล่อนะเอ้ยมีคนลงมาครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผม skill หนึ่งไม่โดนเหรอ ไอ้เพื่อนเพื่อนโอ้โห สวย โอ้โหแต่ผมหนีไม่ได้แล้วไง ต้องยืนวัดนะนี่เป็นข้อเสียของ Omen เลยผมบอกให้นะคือถ้าไม่มี flicker โอกาสที่แบบ หนีได้อะเป็นศูนย์นะ หรือว่าบิโลจะเป็นตัวแก้ทางซินิเทียวะ <laughs> คือช็อตด้านล่างอะ skill เข้าซินิเทีย หายโคตรไวนะ โอเคตอนนี้ถ้าผมได้ดาบเดอะมิเชอร์ผมน่าจะแบบ1-1กับบิโลไหวแล้วนะครับ พอเลนตรงนี้เพื่อนมา gank หน่อยดิ
ฟลอเรนติโน
โอเคถ้าแบบ โอ้เขาไม่เดินมาตรงนี้ว่ะแต่ผม flick ล็อกได้เนี่ย เพื่อน โอ้เพื่อนยังแวร์คีปนะ เอ้าเขาเดินมาเลยครับแบบนี้ก็ไม่ต้องใช้ flicker นะ เรียบร้อยครับ น่าจะแบบมีบิโลนะซ้อนหลังเมื่อกี้ก็เลยกล้าเชื่อเล่นหน่อยนะ โอเคดาบเดอะมิเชอร์มาแล้วครับ ชิ้นต่อไปก็เป็นดาบสายฟ้านะ ตีมังกรไหม เราเอามังกรได้นะถ้าเราจะเอา2 buff อ่ะก็ต้องตีมังกรก่อนนะ ถ้าเป็นในกรณีที่แบบไม่ได้คุม map นะ โอเค wave ล่างตกว่ะกำลังชนนะไม่ตกหรอกแต่ว่ากำลังชน ทำ wave ไปก่อนครับค่อยเดินเติมไปกลางแล้วก็วิ่งไป Dark Slayer ทีเดียวนะ ไม่รู้ว่าโดนดักหรือเปล่านะผมเดินอ้อมไม่ชัวร์นะ คือถ้าผมเสียตรงเนี้ยเว้ยมันจะแบบ เสีย timing Dark Slayer นะเห็นปะคือมันค่อนข้างเป๊ะแล้วก็คิดเยอะนะในการเล่น ในบางจังหวะนะครับใน rank สูงนะซึ่งเราก็อาจไม่ได้คาดเดาได้ดีนะครับ ถ้าจังหวะที่แบบคิดว่าเดินไปไม่ได้เราอ้อมก็ได้ครับ
ยังไม่พร้อม
ไม่ได้เสียเวลานานมากนะ ดีกว่าที่เราจะเสีย object เนี่ยก็ให้เขาฟื้นฟูกลับขึ้นมาได้นะแต่เอาจริงเกมนี้ก็ไม่ได้ เฮ้ยอะไรอะ เอื้อน เอาดิ โอ้โห แล้วล็อกอีกทีหนึ่งไง โอ้ผมโดนไถ่ว่า ยังไงเพื่อนนิดนึงโอ้ flick ตี <laughs> ฟอร์เรนเขาแบบ flick เปิดผมเลยนะไม่น่านะผมว่าทำไมเขากล้าเล่นนะดูดิอุ้ย เดี๋ยวถ้ามี trick ในการเล่นเนี่ย เกมเนี้ยจริงๆเลยก็เอาไฮยาเตะนะไปชนกับฟลอเรนติโนนะ ผมบอกเลยว่า ได้เปรียบมากๆนะในการชนเลนกับบิลโลและก็ฟลอเรนติโนนะค่อนข้างที่ทำให้ 2 ตัวนี้เล่นยากมากใน play ที่แบบ แยกดันนะในช่วง late game นะครับ ซึ่งผมก็จะไปค้ำ fight แทนเพื่อนอะไรแบบเนี้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อันนี้ก็อาจจะเป็นวิธีในการแก้ที่ เราเนี่ยสามารถทำได้เลยเนี่ย ผมได้ดาบสายฟ้ามาแล้วเพื่อนบีบตรงนี้ไหม เนี่ยผมว่าเขาอยู่ซ้ายกันเยอะเว้ยเอ้ยโผล่แล้วอ่ะโผล่แล้ว ยังไงผมดักตรงนี้ดีกว่าวะเฮ้ยบอย วิโลเจอผมพอดีนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ยไอ้ตีกลางได้นี่เพื่อน ติดไปแล้ว ค่อยๆนะค่อยๆนะโอ้โหมันจะไม่ค่อยดีว่ะ เพื่อนล่วงไปก่อนแล้วนะคือ carry ไกลมากครับ เฮ้ย โอ้เปิดตาเจอโอ้โห นักแข่งมะเนี่ยเอาจริง ผมว่าใช่เลย โอเคดึงมาก่อนครับเหมือนจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับในการ เล่นตรงนี้ครับเราเสียไป2เนี่ย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอเคครับเพื่อนปล่อยกลางเนี่ยต้องปล่อยแล้วอ่ะก็ เวลาใกล้หมดครับ save ป้อมกลางไว้ก่อนเลย อุ้ยฮายาโดนนะโอ้ฮายาเกมนี้เล่นไม่ได้เลยว่ะ แบบนี้สวยนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แบบนี้สวยครับ ไม่เป็นไรนะเราแยกทำ wave สูงไว้ก่อนนะ จะได้ให้เขากลับไปกันนะถ้าแบบเป็นกรณีที่เขากลับไปกันเนี่ยมันจะเป็น fight 4-5เว้ย เราก็จะได้เปรียบในการเล่นนะเฮ้ยผม flick เล่นได้เนี่ย flick ล็อกไปเลยครับ เรียบร้อยโอ้โห damage หายไวมาก combo คู่เซตทารอนแล้วก็ดาบสายฟ้านะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
คือเร็วจริงอะ damage ที่แบบปิดนะ โอเคตรงนี้ก็
รวมตัว
ถือว่าได้มาหนึ่งนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เล่นได้ป่ะเพื่อน ulti ผม10วิป่ะอุ้ย โหโคตรแรงอ่ะสวย <laughs> สินโคตรน่ากลัวผมบอกเลยยิ่งอยู่ในมือเอ้ยอ้าว ล็อกตีเลยครับอย่างงี้ เอาดิเอาดิ เรียบร้อยครับ เอ้ยแบบนี้จบได้เนี่ย ซินเก่งจริง ผมบอกให้เฮ้ย flicker ครับโอเค จบได้ปะ ผมว่ายากว่ะโอ้ wave ยังไกลอยู่นะแล้วรถถังเหลือนิดเดียวครับ ผมเข้าไปตีไม่ได้นะผมถ้าเข้าไปตีก็คือตุยฟรีอ่ะ โอ้ไม่ได้เพื่อนดึงมาก่อนได้เฮ้ย โอ้โห ยิ่งอยู่ในมือซินิเทียที่แบบเล่นเป็นเล่นช่ำนะผมบอกเลย มันเป็นตัวที่โกงมากนะเว้ยคือไม่แบนคือแบบ คือเล่นยากอะเอาง่ายยิ่ง late game ยิ่งยากไม่รู้ว่าหลับ ulti ตรงไหนเนี่ย อย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็น <laughs> แล้วกดยอมแพ้อะไรนี่เพื่อน ยังไหวอยู่นะผมยังเล่นได้เว้ย ผมงงว่าเขากดยอมทำไมคือกดหลายรอบมากนะ คือแบบนี้ผมก็ไม่ค่อยอยากเล่นด้วยนะเอาจริงอะ คือถ้าไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องเล่นก็ได้เพื่อนเอาจริง เฮ้ยยกได้วะ ยังไงคือถ้าเกมแบบตามสุดอะก็พอว่าเนี่ย เฮ้ยฟอร์เรน โอเคครับล่วงเนี่ย ตรงนี้ได้เพื่อน ดึงมาก่อนเนี่ยครับ เฮ้ยฟิลล็อกได้ ผมได้ปะ สวยดิอย่างเงี้ย เอาดิ combo คู่เซตทารอนดาบสายฟ้า เอาดิดึงระยะรอ skill 2นิดนึงครับแล้วก็พุ่งกลับไปตี โอเค แบบนี้ก็น่าจะ GG คิดว่าเนี่ย โอเคโอเมนดีวะโอ้ เอาให้ช็อตเดียวอ่ะจบเกมเลยนะ ต้องขึ้นสูงอ่ะเพื่อนต้องเล่นว่ะ ต้องไล่นะแม่เข้ามาเคลียร์นะครับ สวยจัดเลยเกมนี้ซีเทียเล่นดีว่ะ ผมมีป่าอย่างเงี้ยโอ้โหไต่แรงสบายชิล <laughs> เรียบร้อยครับกับโอเมนเซต คู่ combo นะดาบสายฟ้าและก็ทารอนนะก็ถือว่า เจ๋งใช้ได้เลยทีเดียวนะกับ combo นี้นะครับ เป็นเซตที่ damage รีดออกได้ไวมากๆไวโคตร อย่างนี้ก็บวก2ดาวดีครับ163 64เอ้ย164ดาวนะครับ ผมพูดไปต้นเกม165เนี่ย โอเคนะผมก็ประมาณนี้นะกับเซตเทม ไต่ rank Omen นะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อ